เปาทำอะไรอะ
กำลังต่อเหรียญอยู่พ่อ ตอนเนี้ยมันมี4ใช่ไหม4 3 2 1ให้พ่อเปลี่ยนเป็น1 2 3 4ถ้าพ่อทำได้หนูให้100แต่ถ้าพ่อทำไม่ได้อะพ่อให้หนูแค่20 บาท
เหรอ โอ้โห ยากไหมเนี่ย
ยาก ตอนเนี้ยมีเหรียญอยู่4 3 2 1แต่ต้องกลับด้านขยับได้แค่เหรียญเดียวให้มันเป็น1 2 3 4ให้เวลา10 วิถ้าพ่อทำได้หนูให้100แต่ถ้าพ่อทำไม่ได้พ่อให้หนูแค่20 บาท10 9
โอ้
8
ไงเนี่ย
7 6 5 4 3 2 1ไม่ได้หมดเวลา
โอ้ เอาไป20 บาท เสียรู้อีกแล้ว
พ่อแต่หนูมีไอเดียที่ดีกว่านั้นนะ หาเงินได้รวดเร็วและไวมากๆเลย เราจะเอาเกมเนี่ยไปหลอกไอ้ตั้งมันเพราะไอ้ตั้งอ่ะมันโง่อยู่แล้วเอามันแค่200พอทีเนี้ยพ่อก็มีเงิน200แบบสบายๆ
ฮะจริงเหรอแต่ครั้งที่แล้วมันก็กินเงินพ่อไปนะ อ่ะก็ได้ คราวนี้ไอ้ตั้งมันอาจจะโง่จริงๆเสร็จแน่
เดี๋ยวหนูไปตามไอ้ตั้งมาก่อนนะ
โอเค โอ้มาแล้วเหรอ เฮ้ยพ่อมีเกมจะให้เล่น นั่งเลย
เกมอะไรอ่ะ
นี่ไงขยับเหรียญ อันนี้มันเป็น4 3 2 1เปลี่ยนให้เป็น1 2 3 4แต่ต้องขยับเหรียญแค่เหรียญเดียว
โอเค
ถ้าทำได้อะ เอาไป200ถ้าทำไม่ได้อะเอามา200เหมือนกันโอเคป่ะ
โอเค
10 วินาทีนะเปา
ใช่
นับเลย
10 9 8 7
ทำได้
6 5 4 3 2 1
อ้าว
ได้แล้ว
ได้แล้วมันทำได้ไงวะเนี่ย โอ้โห
ใจ
200ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เอาไป
ได้กินขนมแล้ว
ไหน ไหนบอกว่ามันโง่ไง นี่รอบสองอีกแล้วเนี่ย
หวานเฉียบกันเหมือนเดิม
หวานเจี๊ยบ